สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ มื้อนี้กินหอยนางรมค่ะ หอยนางรมเจ้าเก่าเจ้าเดิมหั้นล่ะ เพิ่นส่งมาให้กินดีดีเดะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เพจหอยนางรมสุราษฎร์ธานีเนาะค่ะ บางคนก็เคยอุดหนุนเพิ่นไปแล้วล่ะ ใส่อิหยังวะติมื้อนี้ส่งกินอันนั้น ใส่อันนี้ อันกะกะทะกะไคร้กะไส้เว้าก็ผิด ใส่เข้าไป น้ำพริกเผา อู้ ลืมอันนั้น ไปเอาก่อน ใส่บัดนี้ ใส่ เคี่ยเข้าปาก โอ้ อืมอืม อืม บักนาว กระเทียม กระเทียมโทนดอง เอากินแซ่บเอง บักพริก อืมมันเยอะ มันเยอะ อืม อืม ใส่ด้วยค่ะ อืมเลิศอืม อืมหอมจ่องน้ำข้าวแซ่บเติ้ลเอาจักโตวะเติ้ลอืมใส่เข้าไปอืมอืมตะไคร้อืมบัดนี้ซอสพริก ลองมึงดู หอมเจียว บักพริก ใส่เลยค่ะ เอาเลย โอ้ยเนาะ ลืมลืม บักพริกหาย หายไปใส่บักพริก เด่นออกจากปากใส่ไหมอืม อืม อร่อยอีกแบบ หอยหวาน ตะไคร้ดู กับพริก กระเทียมโทนดอง นี่แนวแซ่บเข้ากันดีหลายเนี่ย หอมเจียว โอ้หอมเจียวพะนะ พริกแกงโอ้บ่แม่นโอ้ย พริกเผา กระเทียม ตะไคร้ ใบบักกูดบ่มีมีแต่บักนาวเว้าผิดล่ะ จ้า อืม คำใหญ่ๆใส่คำเอฟเอฟ อืม บักพริก ต่อ กินอายว่าจะกินจั่งซี้อายปะ หึ บ่ได้ขี้ใส่ส้งบ่อายค่ะ มาเด้อมาเด้อฝากกด ติดตาม ทั้ง YouTube ทั้งแฟทั้งเพจกินแซบแบบนัวนัวแล้วก็กินแซบแบบนัวนัวสองเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม
ฝากเพจมานำ
อืมเอ้ยเบิดแม่บ่ได้ไปกินนะ
อืมอืมเบิ่ง เอาเลยปะเนี่ย
เอา เมื่อปีสองพันเจ็ดสองพันแปดมันสวมอยู่จากว่าเบิ่ง
อืม
เอาอยู่ปีสองพันสิบสองเลย เออผมเบิ่งตัวมันอยู่กับเบิด ปีสองหก อัปเดตมือวันที่สิบ บริษัท
แซ่บ
อันนี้ให้ดีๆหามือหนึ่ง
อืม
ปีพันหก ปีสองพันหก
เลือกว่าสิเอาตัวใดดี ถ้าสิเว้าเด้อค่ะมักตัวเท่านี้ มันพอดีคำพอดีปาก อันนี้จะเป็นไส้ เอ็ม มั้งเนี่ย ถ้า เอ็กซ์ แอล เนี่ยมันจะใหญ่ คือกินคุทุกเรือ แบบนี้อร่อย ซื้อนี่ ซื้อแบบนี้ไปซื้อหอมเจียวนะ ในเพจหอมเจียวนะ ซื้อเอา บ่ต้องเอาใส่แป้ง เอาเจียวแบบโบราณ คัก อืม ใส่เข้าไป พริกเผา เออ บ่แม่น ซอสพริก มักหลายมันตะไคร้นี่ล่ะเนี่ย กระเทียมบ่ บักพริกบ่ เข้าไปค่ะ กระเทียมโทนดอง ของดิฉันเอง ใส่เข้าไป ซีฟู้ดเนี่ย จักหน่อย บักพริกเนี่ยเอามาเคี่ยใส่ปาก อืม อืม คัก อืม ดูเนี่ย อืม ใส่เข้าไป เลือดทุกโต บวมเข้าปากอ่ะ
สองสองสอง
อืม อืม ใส่เข้าไปเลย กระเทียมตะไคร้บักนาว กระเทียมเพิ่นดอก บักพริก อืม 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 <coughs> หยุด อื้อหือ
ไอ้ตอนกูจำสุดเลยบอก
มวมมวมกับมวมกับ ตะไคร่นะแนวแซ่บ ตะไคร้สดๆ อันนี้ไซส์ M คิดว่าไซส์ M แล้วเนี่ยเรา พอดีพอดีปาก ง่ายก็นี่กะ สองคำ สองสองคำต่อตัวหนึ่งนะ แบบนี้พอดี อืม แซ่บ อืม เลิศ กระเทียมโทนดอง อันนี้เขาจงไว้ให้น้อง น้องไส้ลาล่ะ คนกลางเขาบ่กินดิบเด้ค่ะ กุ้งเกิ้งอีหยังเขาบ่กินดิบเด้เขาสิกินสุกแต่ผู้หลานี่สิกินคือเอื้อยอยู่ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆเนาะค่ะมื้อนี้กะขอลาไปก่อนโตคักว่าจงไว้ให้น้องนำแม่แน่ล่ะแม่เนาะสิกินหมดผู้เดียวก็เป็นไปบ่ได้ล่ะเนาะ สวัสดีค่ะ โอ้ย